สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไป จ่ายตลาด มีกระเป๋า ถุงช้อปปิ้งนะคะ เจอกันที่ตลาด บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะพาเดินตลาด สตรอเบอรี่ ก็มีสตรอเบอรี่อ่ะ ก็มีคนใส่หน้ากากแต่ส่วนน้อย นี่จะพาไปซื้อปลา ปลาสดๆ กินปลาอะไรดี นี่จะพากินแซลมอนนะคะ กับปลาอะไรไม่รู้ โอเคแซลมอน
Somon.
Yes and this is two fish.
Kilosu. Tartayım mı?
Can cut? Yeah, can.
Tartayım, tartacağım. kırk lira kilosu.
Uh-huh. Uh-huh. And and this is two.
İki.
Yeah.
Bir buçuk kilosu beş lira.
Okay, this one.
Bir buçuk beş.
One kilo.
Beş lira yapayım mı? Beş lira. Beş lira. Fazla. Fazla. Böyle beş lira.
อือฮึ ซื้อไข่นะคะ อันนี้ หนึ่ง ลีลาเท่ากับห้าบาท อันนี้ห้าสิบบาท อันนี้ก็ช็อปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไปอีกรอบหนึ่ง มาดูกันว่า ราคา อันนี้ อัน อันนี้กับ กล้วย กล้วยกับ มักไอ แตงนะคะ แตงแตงกวา จึ๊กน้อยๆ กระจ้อยร้อย สิบ สิบลีลา สิบ สิบลีลา ก็ประมาณห้าสิบบาท กล้วย ต่อกันที่แครอทนะคะ แครอทถุงนี้ สิบบาท สิบบาท หรือว่า เห็ดแชมปิญอง อ่า ห้าลีลา ยี่สิบห้าบาท นี่ไข่ ไข่ไก่ ไข่ไก่ที่บอกไว้นะคะว่าไข่ไก่ สองสามสามเก้า สิบห้าฟอง สิบห้าฟองห้าสิบบาท อันนี้ก็เท่าๆกับบ้านเรา แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นไข่เบอร์หนึ่ง มะนาว มะนาวสิบลีลาห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ผัก ผักกระยอกกระแยกเอามาทำสลัดนะคะ ก็ไม่แพง ผักไม่แพง ทั้งหมดบรอกโคลี ผักสลัด ผัก ผักชีอะไร อันเนี้ย ในนี้จ่ายไปยี่สิบ ยี่สิบลีลา อันนี้ก็ร้อยหนึ่ง ไม่รู้มันแพงตรงไหน แล้วก็ แทมแทมแทม อันนี้ปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนจ่ายไป เจ็ดสิบ เจ็ดสิบลีลา แล้วก็มีปลาอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างใน ไม่ใช่ปลาแซลมอน เป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ ทั้งหมดเจ็ดสิบลีลา ก็ กี่บาทอะ สองร้อยกว่าบาท สองร้อยสามร้อยนะคะ ปลา โอเค อันนี้ก็ นี่แหละค่ะ ไปช้อปปิ้งมา คนที่ใส่แมสก็ยังไม่เยอะ ก็ ก็มีคนที่ใส่บ้าง คนที่ไม่ใส่บ้าง แต่เราก็เลี่ยงๆเอา ไปช้อปปิ้งตุนของไว้ เพราะว่าวันนี้มันมีตลาดนัดวันเดียว วันแค่วันศุกร์วันเดียวก็เลยออกไปซื้อนะคะ โอเค จุ๊บจุ๊บ